สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทัดก็อยู่ที่ Cat Yard Hotel ค่ะ โรงแรมแมวย่านฝั่งธนนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทาง Cat Box Coupae เนี่ยได้มีการ renovate จากตึกเก่าค่ะ ให้มาเป็นโรงแรมแมวแสนอบอุ่น homey homey แบบนี้ค่ะ แถมนักออกแบบก็ยังใช้สีเขียวนะคะ ออกแบบโลโก้ให้มีสไตล์มินิมอลแบบนี้ด้วย อยากรู้ว่าข้างในจะอบอุ่นแล้วก็น่ารักขนาดไหน ไปดูข้างในกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะทัดก็อยู่กับคุณแพรวแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแพรวแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อแพรวนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้าน Cat Yard Hotel ค่ะ แล้วก็เป็นทาสแมวตัวจริงด้วยค่ะ
อ่าตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเหล่าทาสแมวแล้วก็อยู่ฝั่งธนเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ถามก่อนเลยว่าคุณแพรวรู้จัก Cat Box Coupae ได้ยังไงคะ
ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะหาผู้รับเหมาหรือว่า interior มาทำเนี่ยค่ะ เราก็search ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะคะ
อือหือ
แต่ว่าเราได้รู้จักทาง Cat Box Coupae ผ่านทางสื่อออนไลน์ แล้วก็มีการไปเดินพวกงานที่เป็นพวก
อ่า
Expo ต่างๆ แล้วก็ได้เห็นทาง
ค่ะ
Cat Box Coupae ด้วยค่ะ
อืมก็เลยทำให้แบบเราตัดสินใจพอเห็นผลงานปุ๊บเราเลยตัดสินใจเลยว่าแบบต้องที่นี่เท่านั้น
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ่า
เพราะว่าทั้งงานดีไซน์หรือว่าคุณภาพของงานที่เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยค่ะ ถือว่าค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นอย่างชัดเจนเลยค่ะ
อืม พูดมาขนาดนี้แล้วหลายคนบอกว่าหืมอยากเห็นงานละอ่ะทัดถามเลยดีกว่าว่าวันนี้ที่ Cat Yard Hotel ค่ะมีห้องกี่ประเภทคะ
ค่ะจริงๆแล้วอะค่ะห้องหลักๆเราก็มี2ประเภทนะคะคือห้องที่เป็น Standard และห้องที่เป็น VIP นะคะ
อืม
ใช่ค่ะโดยห้อง Standard เนี่ยหลักๆก็จะเหมาะกับน้องแมวนะคะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1-2 ตัว
อ่า
นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะถ้าลูกค้ามองว่าเอ้ยห้องนี้ยังเล็กเกินไปไม่จุใจอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถนำห้อง
อืม ค่ะ
Standard 2 ห้องมาเชื่อมกันได้
โอ
ใช่ค่ะซึ่งเราจะเรียกว่าห้อง
้
Standard Plus ค่ะ
ก็คือ Cat Box Coupae เขาก็ออกแบบมาให้ด้วยอันนี้คือทางเรา
ถูกต้อง
request ไปด้วยไหมคะว่าอยากให้ห้องแบบสามารถเชื่อมกันได้
ใช่ค่ะ ก็คือมีทางเรา
อ่า
request ไปแล้วก็ทาง Catbox ช่วยออกแบบตำแหน่งในการเชื่อมกันเพื่อให้น้องแมวเนี่ยสามารถเดินย้ายห้องไปมาได้อย่าง
ค่ะ
smooth ที่สุดค่ะ
อ๋อคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปฝากเนี่ยเราก็จะแค่รู้สึกว่าแบบห้องกว้างขวางกำลังดีไหมแต่อันนี้ก็คือเราได้อีกหนึ่งดีไซน์เลยว่าน้องสามารถเดินทะลุไปหาเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งได้โดยที่แบบไม่ต้องเปิดประตู
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยค่ะแอบเห็นข้างในคือชีมี facility ครบ
ใช่ครบมาก
ครบเลยแล้วก็อันนี้คือคุณแพรวได้ request อะไรไปบ้างคะสำหรับแบบการออกแบบห้องแบบนี่แค่ standard
ใช่ <laughs> จริงๆก็คืออยากเน้นเรื่องของพื้นที่การใช้สอยว่าน้องแมวต้องใช้งานได้จริงเนาะแล้วก็ทั้งหมดในการออกแบบเนี่ยค่ะเราก็จะเน้นให้แบบแมวทั้งอายุเด็กผู้ใหญ่อย่างเงี้ยคือสามารถเดินขึ้นลงได้ง่ายเพราะว่าแมวที่มีอายุค่อนข้างโตเขาก็จะก้าวเดินได้ค่อนข้างลำบากดังนั้นเราก็จะมี
อืมค่ะ อา
step ทุกอย่างเพื่อให้น้องแมวเนี่ยเดินเดินภายในห้องได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
อื แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้สมาชิกที่บ้านเยอะอย่างทัดมีแมว5เลยถ้าเกิดว่าแบบอุ๊ยต้องเอาน้องมาฝากแต่5เลยมีสมาชิกเยอะมากอยากดูเลยค่ะว่าห้อง
ค่ะ
VIP ประมาณไหน
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าเกิดว่ามีน้องแมวสัก 3-4 ตัวเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นห้อง
ค่ะ
VIP ทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ
อา
ซึ่งจริงพื้นที่เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะรวมไปถึงเนี่ยเขาก็จะมีพวกเครื่องเล่น
ว้าว
มีพวกเสาปีนป่าย ซึ่งน้องแมวเนี่ยอยู่ห้องนี้ก็จะสะดวกสบายมากขึ้น
อาก็คือจะมี
นะคะ
activity ได้เยอะขึ้นถ้าสังเกตกัน
ใช่ใช่ค่ะ
compare 2ห้องก็คือถ้าเกิดว่าเป็น standard จะไม่มีเสาลับเล็บเสาปีน
ใช่จะไม่มีเสาใหญ่แบบนี้
อา
แต่ว่าจะมีเสาเป็นเล็กๆที่อยู่ในห้องค่ะ
ค่ะ แต่จะบอกว่าความพิเศษของ Cat Box Coupae นอกจากจะออกแบบดีไซน์ให้ตรงกับใจลูกค้าแล้วยังมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยและความพิเศษของห้อง VIP ค่ะนอกจากที่จะมีพื้นที่ที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วทัดแอบเห็นช่องตรงนี้คือเป็นพื้นที่ให้น้องเนี่ยสามารถลงไปทำธุระส่วนตัวได้ด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเข้ากระบะทรายนะคะทานน้ำดื่มน้ำสามารถเลือกเป็นพื้นที่ด้านล่างได้เลยนะคะ
อา อา
แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีอะคริลิกแบบขุ่นที่เป็นดีไซน์ของทาง
ค่ะ
Catbox โดยเฉพาะเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับน้องแมวขณะทำธุระส่วนตัวนั่นเองค่ะ
อืม เป็นไงคะ มีการแบบลงไปเข้าห้องน้ำแบบส่วนตัวแล้ว แอบเห็นฝั่งด้านนี้มีดีไซน์ทางเชื่อมที่ไม่เหมือนกันด้วย
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะของเราเนี่ยเคยรับน้องแมวสูงสุดต่อหนึ่งครอบครัวเนี่ยอยู่
ค่ะ
18 ตัวนะคะ
ว้าว
ก็คือเราเอาทุกห้องที่เป็น VIP เชื่อมกันหมดเลยนะคะ แล้วการดีไซน์คือเราจะไม่ได้เชื่อมกันตรงๆ
ค่ะ
ก็จะมีการเชื่อมด้านบนบ้าง
ค่ะ
เชื่อมด้านล่างบ้าง
อา
ก็จะมี detail รายละเอียดตรงนี้ค่ะ
ก็คือน้องก็จะไม่เบื่อเลย สามารถใช้ชีวิตของน้องได้ทั้งวันแบบที่ไม่เบื่อ
ถูกต้อง
ก็ถือว่ามาที่ Cat Yard Hotel จบครบมากๆ และยังเป็นโรงแรมแมวฝั่งธนที่แบบบรรยากาศ homey สุดๆแล้วก็คือไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ด้านในก็ยังมีเป็นห้อง standard อีกมากมาย
ถูกต้องค่ะ
เนาะต้องบอกว่าสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากที่จะพาน้องแมวมาใช้บริการค่ะ3วัน7วันหรือว่าแบบเป็นระยะยาวเป็นเดือนก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะถามแบบนี้ดีกว่าว่าเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้นเราอะนะคะจะอยู่ที่คืนละ350 บาทในกรณีที่พักไม่ถึง7คืนนะคะแต่ถ้าพักเกิน7คืนเมื่อไหร่ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะคะจะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละ
อา แต่ละเดือนเนาะ
เดือนด้วยใช่ค่ะ
เอาละค่ะก่อนจากกันไปนะคะอยากให้คุณแพรวได้ฝากพิกัดของ Cat Yard Hotel นิดหนึ่งสำหรับใครที่บอกอุ๊ยอยู่ฝั่งธนเหมือนกันเลยอยากพาน้องๆมาใช้บริการค่ะจะต้องมาที่ไหนตรงไหนอะไรยังไงได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ โรงแรมของเรานะคะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะซอยเพชรเกษม 42 นะคะหรือถ้ามาจาก BTS บางหว่าก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะร้านเราจะอยู่ทางฝั่งที่เป็นซ้ายมือนะคะยังไงถ้าเกิดหาร้านไม่เจอก็สามารถติดต่อมาได้นะคะผ่านช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นLINE Official นะคะ @catyardhotel นะคะหรือว่าช่องทางที่เป็น Facebook Cat Yard Hotel ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็สำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากใช้บริการแล้วก็อยู่ฝั่งธนเหมือนกันก็สามารถกดติดตามถามข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณพราวมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ